ขอบคุณแม่มาม่าผมด้วยนะครับผมที่ให้ยืมรถ
ให้ยืมรถครับวันนี้ครับ
มา2 วันนะครับ ยืมรถแม่มา
อืม
แหนมเนืองอร่อยมากมีร้านหนึ่งที่แบบ อยากแนะนำให้กิน
NP แหนมเนืองอืมผมก็ชอบกินนะแหนมเนือง
จริงๆอยากให้เขาทำมาแบบว่าสำเร็จรูปเลยเนาะเสียบไม้ มันก็ไม่ได้อรรถรสในการกิน
อ๋อ อ๋อ อืมแต่เวลากินต้องก็ต้องใช้มือกิน นู่นนี่
อืม
แต่ตอนนี้อิ่มอิ่มมากเมื่อกี้กินขนมไปเยอะมาก
อิจฉามากบอกเลยเลยฝาก ซื้อกาแฟมาครับผม
อืม
ซื้อกาแฟ2 แก้วแล้วครับแล้วก็ งงมาก2ร้านนี้ก็คือผมไม่ได้สั่งหวานน้อยเลยนะฮะ
แต่
เขาเหมือนไม่ได้ใส่
แต่
ไซรัปน้ำตาลลงไป
อืมครับแต่ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
มันรู้ว่าไม่อยากกินหวาน
มาเที่ยว วันนี้กับเมื่อวานนะครับเฮียก็กินขนมแล้วนะผมดีใจมากเมื่อวานแบบตอนอยู่บนรถเฮียก็ซื้อไอติมขึ้นมากินด้วยผม
บอกได้เหรอ
บอกเพราะว่าปกติเฮียไม่กินแล้ววันนี้แบบ
บอกหมดเลย
กิน <laughs> เฮียกินไอติมด้วยผมก็มองแล้วก็ดีจังมีเพื่อนกินขนม
แล้วบอกว่าดีจังเฮียกินหนม
อืม
แต่หนูไม่กินนะ
แต่ว่าเมื่อคืนผมไม่กินครับเพ
เมื่อกี้เมื่อวานชวนกินแล้ว
ราะผมกินไปเยอะแล้วก็เลยไม่กิน นี่วันนี้ใส่เสื้อเมื่อกี้เฮีย ไปซื้อเสื้อมาให้ด้วยครับเฮียไปแวะซื้อเสื้อมาผมเปลี่ยนเสื้อมาแล้วนี่ <laughs> ใส่เสื้อสีแดง
อ๋อเออเพราะว่าไลฟ์ไปแล้วตอนแรกเสื้อดำใช่ไหม
อืมใช่ตอนแรกผมใส่เสื้อสีดำอีกตัวหนึ่ง
ใช่มาเซอร์ไพรส์หนูแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเราก็ซื้อใหม่มาเหมือนกันเราก็ซื้อตัวนี้เหมือนกันเพราะว่า
อืม
ตอนแรกใส่สีเขียวใช่ไหม
อืมอืมใช่ตอนแรกเห็นใส่สีเขียว
ก็เลยมาใส่ตัวนี้
ก็ตอนนี้ใส่คู่กันนะครับสีฟ้ากับสีแดงเหมือนที่เหรียญกับหนูเกื้อเลย
ตัวกิเลนเนาะ
อืมเหมือนตุ๊กตาน้องกิเลนที่แบบสีฟ้ากับสีแดง
ตัวกิเลน กิโลติ
อันนี้พี่เหรียญส่วนสีแดงหนูเกื้อ
จังหวัดเชียงรายเจริญขึ้นเยอะเลย
อืม จริง <laughs> ไม่ได้อ่านเม้นเลยครับ
มีเรื่องอะไรเล่าไหม อย่างเช่นมาเชียงรายเมื่อไหร่
อืม
สมัยเด็กเลย
จำไม่ได้อ่ะ จำได้แต่ที่ไปเชียงใหม่แต่ว่าเชียงรายจำไม่ได้ว่า เคยมาไหมอ่ะเชียงรายมีดอยอะไรที่สูงๆไหมอะเฮีย
ภูชีฟ้าภูชีดาวภูชีเดือน
เหมือนจะเคยมาภูชีฟ้าเลยตอนแบบเด็กๆมากับป้ามา
อ่า ผาฮี อ่า
ไม่รู้จักแล้วอ่ะ
ดอยแม่สลอง ดอยตุง
คุ้นๆอ่ะ
ใช่ไหม
อืม น่าจะเคยมาแล้วแหละครับเคยมาแบบเพราะเมื่อก่อนนะผมไปเที่ยวกับ ป้าม้าพี่ตีแล้วก็ แบบ ญาติญาติในครอบครัวบ่อยมาก
อืม
เพื่อนๆป้าม้าด้วย ไปเที่ยวแบบกางเต็นท์ขึ้นภูเขาบ่อยมาก
ก็ยังมี feel นั้นบ้างแบบเมื่อก่อนเคยนะแบบไปภูชีฟ้าแล้วก็กางเต็นท์กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยนานมาก
อืม
feel แบบ
อืมแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปแล้ว
หนาวอะ ในช่วงฤดูหนาว
อืมถ้ายิ่งไปแบบ
แต่จริงๆแบบว่าฤดูฝนมันก็เย็นนะเวลาขึ้นดอยอะ
ฤดูหนาวนะ แต่มันก็จะชื้นๆหน่อย
แต่ก็ แต่มันก็ไม่ได้หนาวขนาด
แล้วบางทีก็จะมีอะไรนะแม่คะนิ้งเหรอ
คะน้าไม่ใช่หรอ
ฮะแม่คะน้า
ไม่คะนิ้งแหละ หรือว่าคะนึงถึงอเจ้าอะไร
อ๋อเจ้าเอ๋ย
เอ๊ะไปทางนี้ได้ป่ะนะ
อืม อืมอืมอืม อืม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  ให้ดูเฮียขับรถครับ
เนี่ยขับรถแบบว่า สบายปะ
เท่ ดีครับ
โอ้ยเฮียแล้วนะ
เฮียขับรถดี
ลอยไปกลับลอยไปกลับไปมาลอยไปกลับเลย
ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่นะครับอ้าวเขียวแล้ว ผมก็ให้เฮียขับรถไปครับแล้วผมก็ นั่ง พูดอะไรก็ไม่รู้ นั่งร้องเพลง อืม เลยไม่รู้เลยผมยังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะไปไหน เฮียรู้หรือยังนะ
ไม่บอก
เอ้า ไม่บอกด้วยเหรอบอกแค่รู้หรือว่าไม่รู้ก็ได้ ไม่รู้
อะไรนะ
รู้หรือยังเขาพรุ่งนี้จะไปไหน
รู้แล้วครับผม
เฮ้ยรู้แล้วแต่ว่าผมยังไม่รู้นะครับ <laughs> ผมยังไม่รู้อะไรสักอย่างเลยครับ ไปตามเฮียเรื่อยๆครับ แต่ก็ดีนะแบบไปแบบเนี้ยเหมือนก็ไปลุ้นเอาว่าเฮียจะพาไปไหน พรุ่งนี้จะได้นอนที่ไหนก็ยังไม่รู้เลยครับกลับวันไหนก็ยังไม่รู้เลยนะ กลับกรุงเทพวันไหนยังไม่รู้เลยครับ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
กลับวันไหนก็จองวันนั้นเลยครับ <laughs> ตั๋ว
กับปีหน้าครับ
อืม ไม่ทำแล้วงาน อยู่นี่แหละ
อ่านคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยสิอยากอ่านคอมเมนต์จัง
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยครับ
หรือว่ามันไม่ไหล
ไหลครับแต่ว่าผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย กลับวันไหนครับยังไม่รู้เลยครับ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะ 大家好ครับ ตอนนี้กำลังไปไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับไป <laughs> ผมไม่รู้เลยสักอย่างเลยครับวันนี้ ตอนนี้เฮีย ก็พาผมไปที่พักแล้วครับที่เฮียจองไว้อยู่นะ
บอกเลยว่า สำหรับคนที่ เข้ามาดูไลฟ์ใหม่นะบอกเลยว่า
อืม
เป็นสถานที่ที่ผมชอบมาก
อืม
จากการเห็นรูปแล้วก็ใดๆรีวิวใดๆนะครับผมก็
อืม
อยากเห็นกับตาว่า
น่าจะสวย
สม ดังใจหรือเปล่าเราไปดูกัน
น่าจะสวยถ้าเฮียแบบเห็นแล้วเฮียชอบจนแบบอยากมาน่าจะสวยแหละ
เดี๋ยวไปซื้อรองเท้าแตะด้วยลืมเอารองเท้าแตะมา
อืมเมื่อกี้ไม่ได้ซื้อมาด้วยเหรอ
ไม่ได้ซื้อมา
อืม
เดี๋ยวเขาบอกไปถึงเขาบอกมีร้าน เสื้อผ้าน่ารักน่ารัก
อืม
ขายอยู่เดี๋ยวไปซื้อที่นู่น ปากแห้งอะขอลิปมัน
ติดไฟแดงเหมือน อืม นี้ มาเลย
เย่ มียาคูด้วยเอายาคูไหม
นี่ทาลิป อืม
เขาเดินมาขายยาคู
อืมมีพี่ขายยาคูด้วยครับ แต่ว่าอิ่มแล้วอ่ะ
ได้ครับผมครับ
อิ่มแล้วอ่ะ
กินเค้กมาหลายก้อนสินะ
ใช่กินไปสี่จานนะเฮียเมื่อกี้ที่สั่งอ่ะทั้งแบบ มูสเค้กช็อกโกแลต
ผมยาวแล้วครับทุกคน
อืม
นี่
นี่ผมจะใส่แว่นด้วย ให้ถือให้หน่อยแป๊บนึง
เนี่ยถือเหรอ
ให้เฮียถือกล้องแป๊บนึงผมใส่แว่นด้วยไฟแดงอยู่
ถือไง ติดไฟแดงอยู่ครับสวัสดีครับทุกคนอุ้ยคนดูเยอะมาก
ติดไฟแดงอยู่ครับ
สวัสดีครับแม่แม่อาอีอาหมวยเจเจ ป๊าป๊าป๊าเป้ยของหนูนิวทุกคนนะครับ
เฮียจำได้แล้ว
อีกไกลไหมใกล้ถึงยัง
น่าจะอีกสักพักหนึ่งครับ
อีกสักพักหนึ่งครับ ก็เดี๋ยว
เดี๋ยว
เจอกันครับ <laughs> ไม่รู้พูดอะไรอะคิดไม่ออกเลย
อุ้ยไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้ว
ไฟเขียวแล้ว
กลับมาครับ นี่ผมใส่แว่นแล้วครับ ใส่เพื่อปิดบัง ความหล่อเหมือนที่เฮียใส่ครับ เฮ้ยทำไม
เอาด้วยเหรอ โอเคเราจะอวยกันอยู่เนี่ยครับผม
เพราะว่าเฮียก็ใส่เพื่อปิดบังความหล่อครับ ผมก็จะใส่ด้วยอุ้ยแป๊บหนึ่งนะครับ ผมยาวนะมึงนิดนึง อืม
อยากให้หนูนิว
อืม
ลองเดาเล่นๆว่าเฮียจะพาไปที่ไหน สถานที่จะเป็นแบบไหน
พาไปที่ไหน เฮียบอกว่าเหมือนเมืองลับแลก็น่าจะแบบว่าอุทยาน
กับอยู่ฮะ
อุทยานเหรอ
เรานอนในอุทยานเลยเหรอ
อ้าวไม่รู้
หรือว่าในถ้ำ
โอ้ยเข้าไปนอนในถ้ำเลยเหรอ
เอ้ยเป็นไปได้นะในถ้ำ
<laughs> ประสบการณ์ใหม่ครับนอนในถ้ำ ไม่รู้ผมเดาไม่ออก
หรือว่าในป่า
กิจจะพาผมไปไหนเนี่ยเฮีย
หรือที่จริงเฮียแอบซื้อเต็นท์ไว้ข้างหลังแล้วก็ไปนอนในป่า
ผมเดาไม่ออกอ่ะ ไม่มีเฮียเมื่อกี้ก็ดูแล้วไม่มีเต็นท์
วันหนึ่งใช่ไหม
พี่ออฟไปไหนแล้วคะ
พี่ออฟน่าจะเตรียมขึ้นเครื่อง
พี่ออฟ พี่ออฟไปขึ้นเครื่องแล้วครับพี่ออฟกำลังกลับกรุงเทพครับ
จริงๆบอกจริงๆอยากบอกว่าพี่ออฟอะซนมาก
อืมทำไมอ่ะ
วันนี้ว่าพี่ออฟซนไหม
ซนยังไงอ่ะ
ไม่รู้อะรู้สึกว่าพี่ออฟซน
อ้าว
ดิ ดิดดิดดิด
พี่ออฟตัวนิ่มมากครับผมชอบมากตัวนุ่มมากน่ารัก
นี่หรือไม่ดีเนี่ย
ดี
อ๋อ
ชอบกอดพี่ออฟพี่ออฟ ตัวนิ่มดี อืมขอให้พี่ออฟ ขอให้พี่ออฟเดินทางกลับกรุงเทพอย่างปลอดภัยด้วยครับ
เย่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  แต่นี้ก็แอบดีใจแทนพี่ออฟนะไม่คิดเหมือนกันว่า ตอนมาถึงแล้วก็แม่ชมอย่างเงี้ย
อืมอืม
โอ้เก่งประสบความสำเร็จเพราะพี่ออฟเคยเจอแม่เฮียมาก่อนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ชม เดินทางถึงนี่ดีใจด้วย
อืม
สุดยอดพี่ สุดยอด
ใช่พี่ออฟเก่งมากครับสุดยอด
bro
เฮียก็เก่งด้วย
เออเออเออ เฮียเก่งอะไร
น้องเฮียก็เก่งด้วยเก่งทุกอย่างเลย ให้ เนี่ยคอมเมนต์ดีกว่า
ชิลอ่ะชอบ
อืม
ขับรถต่างจังหวัด มีคนอยากขับรถ่ต่างจังหวัดด้วยนะครับ
ใช โอ้ยไข่หน้า
เมื่อกี้เห็นบอกว่า
น้องนิวเองครับ
อยากขับรถต่างจังหวัด
ให้ดูวิวดีกว่า เนี่ยถนนโล่งๆอย่างเงี้ยผมอยากขับมาก
จริงๆที่ถนนโล่งนี่คือผมเคลียร์ทางนะครับผมเราจะได้เดินทางสะดวก บอกว่า
<laughs> เคลียร์ได้เลย
ใช่แต่ถนนโล่งๆรถไม่ต้องเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบ่งรถมารอบ
อันนี้เฮียซีหรือว่า เฮียเหลียนครับ
ๆเนี่ยซีเรียส
เฮียซีเรียส
ซีเรียส
<laughs> เอ้ยเฮียซีเรียนชื่อนี้เท่อะ
ซีเรียส
เฮียซีเรียน
ซีเรียส
ดูแบบ
หมายถึงว่าซีเป็นคนเลี่ยนอะไรเงี้ย
ไม่รู้ไม่รู้ก็แบบรวมของเฮียเหลียงไงเฮียซีเรียนเท่ดี
ยังไงอะ เฮียซีเรียส
ชื่อแปลก
ทุกคนไปเที่ยวสงกรานต์ไหนกันครับตอนนี้อยู่ไหนกันทำอะไรอยู่เลย
อืม ทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันครับถ้าไปเที่ยวก็ ดูแลความปลอดภัยด้วยนะ
มีต้นไม้นี่สวยดอกสีเหลืองดอกสีม่วง ทำไมอะร้องเพลงเหรอ
ร้องเพลงเล่นแล้ว
อ๋อ
ไม่รู้ว่าชอบอ่ะ
ไม่แขนไหม
ไม่เมื่อยครับ
ลองวางก็ได้นะ
ไม่เมื่อยวางไว้ตรงไหนอะครับ แต่ไว้ตรงนี้ก็ไกลอ่ะวางไม่ได้อยู่ดี
ไม่หลบเฮียมั่งก็ได้
ไม่มีแต่ผมเหรอ
อะไรนะ
หลบ
ไม่อยากเผื่ออยากคุยไงกลัวเมื่อยไงแบบถือแบบล็อกไว้ไงเปลี่ยนมุมก็ได้
ไม่เมื่อย ก็ให้เห็นด้วยกันนี่แหละ
เฮียไม่หนีไปไหนหรอกเฮียนั่งอยู่ตรงนี้แหละ
จะหนีไปไหนเราเฮียต้องขับรถ
อ๋อ เออจริง กลัวเมื่อยแขนไงขยับไปบ้าง
ไม่เมื่อยครับอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวแขนล็อก
แขนล็อก
แขนล็อก
หรือจะล็อกแขน
เว้ยล็อกแขน
ล็อกแขนเฮียแต่ว่าเฮียขับรถอยู่ล็อกไม่ได้
ไหนลองล็อกหน้า
ล็อกหน้าล็อกไงอ่ะ
ทำหน้านิ่ง
ล็อกหน้าอยู่ครับ ล็อกหน้าอยู่ เหมือนมาแบบปวดเฮียขับรถอ่ะให้เฮียขับรถดีกว่าเดี๋ยว เฮียจะได้มีสมาธิ ผมชอบจริงๆผมชอบนั่งรถนะนั่งแบบอยู่บนรถเฉยๆอ่ะวิอะไรอ่ะอ๋อไป นั่งอยู่บนรถแล้วก็เปิดเพลงไปเรื่อยๆแล้วก็นั่งร้องเพลง ดีครับชอบ เปิดเพลงอะไรอ่ะ
ฟังให้พี่ต้นดีกว่า
อืม
ไม่เข้าแล้ว
เพลงพี่ต้น เพลงพี่ต้นก็ชอบเหมือนกันครับ
ฝาก เพลงพี่ต้นด้วยนะครับ
ใช่ครับว่าแล้วก็เปิดเลยดีกว่า เพลงพี่ต้นนะครับ First Date ของพี่ต้นธนสิทธิ์ เพลงนี้เพราะมากครับนี่หนูเกิดกับเฮียเหลียน อุ้ย ทุกคนเบื่อไหมอ่ะตั้งดูแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่รู้เบื่อไหม อุ้ยไปเขียวแล้ว
สนเนาะ
ใช่
ผมชอบเห็นภูเขาว่าภูเขาดูว่าเป็นอะไรที่ธรรมชาติ
โอ้ฝั่งนู้นมีภูเขาด้วยครับ โอ้ยแผ่นกล้องไปไม่ทันน่ะไปแล้วว่ะ
เคยเห็นดอยนางนอนไหม ดอยนางนอน
ดอย
นางนอนจะเป็นมันมีประวัติดอยนางนอนเป็นเขาที่แบบเรามองไกลแล้วเป็นรูปผู้หญิงที่นอนอยู่
นางนอน ดอยนางนอน อืมไม่เคยเห็นน่ะ
ที่แม่สาย
อยู่ที่ไหนนะครับ
แม่สาย
ไม่รู้จักเลย เดี๋ยวไปหาดู ฉันยัง จำเนื้อเพลงไม่ได้เลย อืม
แมท
แมท
แมทล่วง
แมทแมทวิ่งแมทวิ่งอยู่กลางถนน
แมทล่วง
จะเป็นเพราะเธอเพราะเธอ คงละเมอเพราะเธอ เป็นมือ first day ครั้งที่ได้พบเธอ มัน beautiful day ฉัน นี่
ไม่มีป้ายร้านอาหารลาบควายลาบหมู
อืม
ป้ายร้านอาหารเขียนว่าลาบควายลาบหมู
ลาบ ลาบควายลาบหมูอ๋อ อืมยังไม่เคยกิน กินอะไร ยังไม่เคยกิน <laughs> ยังไม่เคยกินควายเลยก็ หรือเคยไม่รู้จำไม่ได้อะ นะพูดถึงอาหารก็คิดถึงอาหารฝีมือป้าป๊าเฮียที่กินเมื่อวานนะครับ
โอเควนรถกลับ
นะ <laughs> กลับไปบ้านไปให้คุณพ่อทำให้กินอีกรอบหนึ่งขนมจีนน้ำเงี้ยวอร่อย อร่อยมากครับ
มาแล้ว
เพลงนี้อีกแล้วครับ โอ้ไอคนน่ารัก
เพลงนี้เขา OIC of the Week for Week นะครับพูดเป็นเล่นไปครับ
แล้วแต่นะต้องขอบคุณแบบมีเจเจเยี่ยมหมวยทุกคนนะครับที่
อะไรนะ
ต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยโหวตให้ไอคนน่ารักนะ ครับ How you feel ด้วยครับขอบคุณนะครับ
How you feel ด้วย แล้วก็ Away You ด้วย
อืม เธอยิ้มแต่ยังไม่ปล่อยเลย นี่ก็พร้อมจะยิ้มไปกับเธอ เธอน่ารักจริงๆนะใช่ฉันเธอ แบบไม่ต้องเยอะหรือน้อยกว่านั้น
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ขอให้เดินทางอ้าวอุ๊ยพูดพร้อมกันเลย ป้ายขึ้นนะครับเมื่อกี้ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
เมื่อก่อนขับรถแบบว่าต่างจังหวัดใช่ไหมแล้วเห็นป้ายบอกว่ายินดีต้อนรับสู่จังหวัดนี้นี่นี่นี่ นึกว่าถึงแล้วไกลอยู่เหมือนกันนะกว่าจะถึง
แต่ยังไม่ถึงครับ
ใช่
ฉันยังเผลอรักเธอจะ
อารมณ์เหมือนว่า ถึงปริมณฑลเขตอะไรเงี้ยหรอถนนอะไรเงี้ย
ทำให้ฉันเป็นคนที่ข้างใน ไม่ต้องมาจากไหน ฉันทนแทบไม่ไหว อยากจะกอดเธออยากจะกอดเธอคนน่ารักเธอทำให้คิดว่าเธอ ไม่ต้องเป็นแบบใครนะแค่เป็นตัวเธอพอแล้ว รักเธอที่เธอเป็นแบบนี้มาคิวเรียบเลย ถ้าเธอนั้น ได้มามองดูเธอนานๆเหมือนกับฉัน เหมือนเปิดคอนเสิร์ต <laughs> ไลฟ์เปิดคอนเสิร์ตคงเป็นเหมือนฉันที่หลงรักเธอ ไลฟ์กันแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆฉันเห็นคำว่าน่ารักต้องให้บอกได้ อีกประมาณกี่นาทีครับเฮีย
ใกล้แล้วครับ
ได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวเราไป อีกไม่นานจะถึงแล้วครับผม
อืม อืม เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่นู่น
ใช่ เดี๋ยวพอถึงที่พักเดี๋ยวเราไลฟ์อีกรอบก็ได้
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวผมกับเฮียจะไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์กันอีกรอบหนึ่ง
Yes.
อยากจะจูบเธอ
Yeah. จริงๆมันมีวัดแถวเนี้ยวัดหนึ่งที่แบบสวยมากๆเดี๋ยวไว้มีโอกาส
อืม
แล้วรู้สึกว่าขลังมากๆเลย
โอเค เฮียบอกว่ามีวัดด้วยครับ ไปดีกว่าผมกับเฮียไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ นู่น แหละ
ที่นู่นที่ไหนก็ไม่รู้
ที่ไหนก็ไม่รู้ครับ
<laughs>
ไปแล้วครับบ๊ายบาย เฮียขับ
เจอกันครับ
เฮียขับรถ บ๊ายบายครับเจอกันนะครับเดี๋ยวมาใหม่นะ โอ้ยคนน่ารัก
เอ้ยเอ้ย
ที่คลั่งรัก บ๊ายบายครับ